ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานคนสร้างเสียงนะครับ แล้วก็ สวัสดีสายบันเทิง แล้วก็สวัสดีชาว Delivery นะครับ ชาว Grab Food ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ออกสายหน่อย ประมาณสามโมงกว่าแล้ว ครับว่า วันนี้เข้าไปวิ่ง Grab วันนี้จะได้งานดีไหมนะครับ วันนี้วัน พฤหัสนะครับ แดดร้อนมาก เมื่อวานนี้แดดร้อนมาก ก็ฝากเตือนชาว Delivery นะครับ เมื่อวานวันก่อนผมไปกินอะไรไม่รู้ นะครับ อากาศร้อนๆก็ ท้องบิดครับ ท้องบิด ท้องเสีย เมื่อวานนี้ทั้งวันเลย ทั้งเหนื่อย โอ้ ผม ทรมานมากเลย ก็ ฝากเตือนนะครับ เพื่อนๆชาว Delivery นะครับ ก็ ระวังอาหารเรื่องอาหารนะครับ อากาศมันร้อน เมื่อวานนี้ก็ร้อนมากจนปวดหัว นะครับ ก็วันนี้ก็ออก วันนี้ผมจะออก ทาง ถนนเอกชัยนะครับ ว่าวิ่งเข้าถนนเอกชัยงานจะเด้งตรงไหนนะครับ วันนี้ ว่าจะเจอปัญหาอะไรไหม เมื่อวานก็เจอปัญหาหลายที่ครับ ปัญหานิดๆหน่อยๆครับ ส่วนมากก็รออาหาร ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีคลิป ดีๆเด็ดๆแนะนำกันได้ ผมก็จะ ไปแนะนำ ผมวิ่งงานผมจะไม่ปัดนะครับ วิ่งงานศึกษางานไปด้วย เพื่อมาอัปโหลดวิดีโอให้ น้องๆที่ขับใหม่ๆครับ เป็นแนวทางว่าจะไปยังไงจะวิ่งทางไหน ตรงไหนวิ่งดีงานเยอะ งานเด้งดี ตรงไหนไม่ควรไป ตรงไหน งานน้อยงานยากงานหยาบนะครับ นะครับ ผมก็จะมาอัปโหลดให้ พี่ๆน้องๆชาว Delivery นะครับ โอเคครับ เดินทางเลยครับ สายแล้ว อันนี้เป็นพระรามสองขาออกนะครับ พระรามสองขาออก แต่ว่า ทางทิศตะวันตก ดูครึ้มๆ ตอนนี้ดูครึ้มๆ เมฆก้อนใหญ่ๆ คงจะเป็นเพราะเมื่อวานเนี่ยมันแดดมาก แดดมากนะครับ อันนี้ผมพาไดเดอร์ เที่ยวนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้แค่กล้องโทรศัพท์นะครับ หนีบไปที่เสื้อแล้วก็ ถ่าย อาจจะไม่ได้ใช้กล้องโกโปงโกโปร อาจจะมีส่งมีสั่นนิดๆ มหาชัยสมุทรสาคร ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างนะครับตอนนี้ เขากำลังก่อสร้าง ถนนข้างในแล้วก็ ทางด่วน มอเตอร์เวย์ นะครับ มาถึง กิโลเมตรที่ยี่สิบนะครับ จากวงแหวนมาเนี่ยก็เริ่ม ตอนนี้ผมก็จะตัดเข้า เข้าเอกชัย เดี๋ยวไปตัดเข้าตรงปั๊มปตทนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ ผมออกมาสามโมงกว่าครับเพิ่งทำธุระเสร็จครับ มีธุระนิดหน่อย เสร็จก็ออกมาประมาณสามโมงกว่า คิดว่าร้านเปิดพอดี พวกร้านอาหารก็น่าจะเปิดประมาณสามโมงสี่โมง อาจจะไม่ชัดเหมือนกล้องโกโปรนะครับกล้องโทรศัพท์ ยังไม่มีทุน ช่วงนี้ ลงทุนอะไรเยอะไม่ได้ครับก็ใช้เท่าที่มีไปก่อน จะมีประโยชน์กับ พี่ๆน้องๆที่วิ่งใหม่ๆหลายๆท่านอันนี้ตอนมันจะทางมันจะแคบนะครับมันจะ มันจะเบี่ยงเลนเนี่ย มันจะเหลือแค่เลนเดียวแต่ก่อนผมก็ ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่มีงานเครื่องเสียงก็ขับวินมอเตอร์ไซค์ปกติก็รับงานเครื่องเสียงทั่วๆไปครับ ครับรับจ็อบทั่วไป มีงานบ้างไม่มีงานบ้างเป็นฟรีแลนซ์ช่วยซัพพลายเออร์ จากมันไม่มีงานเลยก็ มาขับวินวินก็ เงียบครับ ได้หน่อยก็ช่วงเช้าๆ เพราะคนไม่ค่อยเดินทาง คนไม่ค่อยเดินทางมันก็ไม่มีคนที่จะมาขึ้นวิน อะไรมากมายเพราะตลาดเขาก็ ไม่เปิดเต็มที่ คนที่จะมาตลาดคนก็เงียบ ตอนกลางวันก็เงียบก็ต้อง เปลี่ยนอาชีพเสริม มาเป็นขับแกร็บฟู้ดนะครับ ส่งอาหารส่งแต่ผมไม่รับวินนะครับ แต่คนขับวินแต่ไม่รับวิน ไม่หรอกมันต้องมันต้องปลดไอ้กระเป๋าครับ เอาเท่าที่เอาได้ครับอย่าจะไปคิดว่า จะเอาทุกอย่าง แล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้แล้วก็ บางคนก็จะเอาทุกอย่างเลยได้เยอะดี มันก็ดีครับ ได้เยอะดีก็ดี แต่เรา ทำแบบ พอเพียงดีกว่า แต่ผมว่าก็พอนะครับ อาชีพ วันหนึ่งวันละพันนี่ถามผมว่าพอไหม แต่สำหรับผมอะพอพอนะครับ วันละพัน ถามว่ามันจะรวยไหมมันก็ไม่รวยครับ มันก็ไม่ได้รวยอะไรมากมายแต่มันก็ อยู่ได้ แต่มันก็พออยู่ได้นะครับ ไม่ถึงกับ ได้เยอะเหมือน ไป ทำงานเครื่องเสียง อันนั้นวันหนึ่งอาจจะได้หลักพันหลักหมื่น บางวันบางงาน แต่นี่ถามว่าหลักพันก็พออยู่ได้ครับ ครับก็ตามคาดครับ ขี่มาถึงศึกษานารีปุ๊บ งานเด้งเลย นี่ฮะ เค เอฟ ซี เนี่ยที่ ที่ปั๊มปตทครับ เนี่ย ปั๊มปตท ก็ถ้าขี่มา แถวนี้ไม่น่าพลาดครับ ช่วงเวลานี้ ช่วงเวลา สามโมงสี่โมง เค เอฟ ซี เดี๋ยวรอรับอาหารนะครับ มีก็มีพี่ๆ Delivery นะครับเยอะ ตอนนี้ก็จะมี เค เอฟ ซี ร้านเขียง พวกอเมซอนพวกร้านอาหาร นะครับ แถวศึกษานารีโรงงานศึกษานารีโรงเรียนศึกษานารีนะครับ ครับ รับ เค เอฟ ซี นะฮะจาก ศึกษานารีปั๊มปตท มาส่งนี่ครับแถวคลองสีวา ถามว่าไกลไหมก็ไกลนะครับประมาณ หกกิโลเจ็ดกิโล แต่ทางนี้ก็ ข้อเสียมันก็อย่างที่ผมว่านะครับมันมาแล้วมันไม่มีงาน มันต้องวิ่งกลับไปนู่นนะแถวศึกษานารีเหมือนเดิมมันถึงจะมีงาน มีงานต่อนะครับ ก็ทั้งไปทั้งกลับอย่างน้อยๆก็มีสิบกว่ากิโล แต่ในกรุงเทพก็มีนะครับในเมืองก็มีเมื่อวานนี้ผมไป ไปหัวหมาก นะฮะไปหัวหมาก จากทองหล่อไปหัวหมาก พอดีก็ได้หัวหมากเข้า เข้าไปรามคำแหง ครับตอนนี้ก็รับออเดอร์จากร้านส้มตำบ้านส้มตำนะครับมาส่งอาคารเจวเวลรี่ นะตอนนี้ก็จะมีแอป Grab เป็นลานจอดรถ
โอเคครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับผม
รอลูกค้าลงมาจากชั้นสิบเอ็ดครับมารับอาหาร ประมาณสี่นาทีห้านาที นะครับ เนี่ยก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆครับรอลูกค้าบางทีก็รออาหารรอลูกค้าไม่ใช่ง่ายๆนะครับขับแก๊ป ไม่ใช่ง่ายๆนะครับไม่ใช่ว่ามาส่งปุ๊บแล้วก็ไป ต้องรอ บางทีกว่าติดต่อกว่าจะรับ บางทีก็รอ สิบนาทียี่สิบนาทียังมีเลยนะครับ แต่ก็ต้องทำใจครับ ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ย รออาหารรอลูกค้าครับ ไม่รู้จะลงมากี่โมงอันนี้อาคารจิวเวลรี่ <laughs> อาคารนี้ก็เคยมาลงเครื่องเสียงแต่ส่วนมากอาคารที่ ไปเยอะๆก็ เคยไปลงเครื่องเสียงนะครับงานแต่งงานสัมมนา งานอีเวนต์ก็เคยมาลงเครื่องเสียง คราวนี้ก็กลับมาส่งอาหาร นะครับก็ชีวิตคือการเดินทางครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่พี่ก็มาแล้วนี่ จิวเวลรี่แก๊ป เดี๋ยวรอลูกค้าครับ นี่ นี่ครับก็มาเรื่อยๆครับ นี่ข้างหลังก็มาเรื่อยๆเขามาจนไปหมดแล้วแต่ผมยังไม่ได้ไปเลย <laughs> ครับหลังจากที่ ไปวนอยู่สีลมบางรัก ครับได้สองเที่ยว นะสองเที่ยวก็ตัดเข้ามาแถวสามย่าน นี่ครับ สามย่านมิตรทาวน์ มายังไม่ถึงสี่แยกไฟแดงเลยงานเด้งนะ เนี่ยเยอะเลยครับ แนะนำนะครับสามย่านมิตรทาวน์ใครมาก็ได้งานนะ ก็ ใครมาก็ได้งาน บางทีก็มาจอดรอข้างในได้นะครับ ท่านเดินเข้าไปละ สามย่านมิตรทาวน์ เดี๋ยวหาร้านโคอิเตะ เยอะนะครับ แถวสามย่านมันเป็นร้านที่เยอะมาก น่าจะมีทุกทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ นะครับ แถวสามย่านน่าจะมีทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ ผมจำได้ว่าโคอิเตะตรงนี้ นี่ เข้ามาต้องเอกลักษณ์เลยโคอิเตะ ยังไม่ได้สวัสดีเลย
ยอดเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับได้แล้วครับ โคอิเตะ น้ำ น้ำชาชาเย็น นี่ครับที่ผมบอก ช่วงบ่ายๆถ้าออฟฟิศเปิดนะฮะวันธรรมดาก็จะมีพวกน้ำนะฮะ แถวสี่ย่านมิตรทาวน์จะมีร้านน้ำร้านชาน้ำอะไรเยอะแยะ ครับเยอะตอนบ่ายๆก็นี่ส่งน้ำสองแก้วสามแก้วสี่แก้ว นะครับ ก็จะมีร้านน้ำ เนี่ยพี่ๆชาว Delivery ครับ เยอะเลย บางทีก็เข้าไปจอดรออยู่ข้างในได้นะครับไม่ร้อน นี่มีที่นี่มาเรื่อยๆครับคนก็จะมาเรื่อยๆจอดเต็มเลยครับ Grab Food นะครับ มาเลยครับ สามย่านมิตรทาวน์แนะนำเลยมาเมื่อไหร่ก็ได้งาน นะครับเดี๋ยวไปส่งอาหารก่อนครับนี่ ครับก็ส่งน้ำเรียบร้อยครับ สองร้อยสามสิบบาทน้ำสองแก้วโอ้จากสามย่านมิตรทาวน์ มาส่งนี่ฮะแยก อะไรนะ เพชรเกษมสิบสี่ สี่แยกท่าพระครับโอ้ไม่ใช่ไกลๆ น้ำสองแก้ว แก้วละร้อยสิบห้าบาท โอ้แพงเอาเรื่องเลย เนี่ยแล้วกลับแล้วจะวิ่งทางไหนต่อเนาะคราวนี้ ก็แถวนี้ก็ไปต่อก็จะมี มีท่าพระครับมีเดอะมอลล์ท่าพระเดี๋ยวก็วิ่งเข้าไปตรงเดอะมอลล์ท่าพระ เผื่อได้งานนะครับ เดี๋ยววิ่งเข้าไปตรงเดอะมอลล์ท่าพระ เผื่อได้งานที่เดอะมอลล์ เพราะว่า แต่วิ่งกลับไปนู่นก็ไกล เดี๋ยว เนี่ยไป เดี๋ยวไปจอด ตรงเดอะมอลล์ท่าพระ เผื่อได้งานนะครับ เดี๋ยวจอดกินข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง ไปต่อครับ กินข้าวอยู่แล้วก็ไปต่อ เมื่อวาน เมื่อวานใส่เต็มใบมาร้อนมาก อากาศมันร้อนอบ วันนี้ใส่ครึ่งใบ เออเย็นหน่อยแต่ว่ามันเกะกะครับนี่ ต้องใส่แว่นตาเกะกะเพราะว่า แสงแดดตามถนนนั้นมัน บางทีเรามองไปมันกระจกรถมั่งอะไรมั่งมันแสบตาครับ แสบตาแล้วทำให้มัน มันเมื่อยตาถ้าไม่ใส่ แว่นตานะครับเนี่ยถ้าใส่แว่นตาก็ ถ้าคนไม่ชินก็อาจจะ นั่นนะครับแต่ว่า หมวกเต็มใบผมมันมันมีแว่นตาพับเก็บได้ วันนี้มันไม่มี ต้องไปหาซื้อแบบแบบครึ่งใบแล้วก็มีแว่นตาพับเก็บได้ ครับมาถึงแล้วครับห้างเดอะมอลล์ท่าพระตอนนี้ผมก็อยู่เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ เดี๋ยวพาดูว่าพี่ๆลิลิเวอรี่ แถวเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ นี่เยอะเลย ฝั่งโน้นก็จะเป็นวินมอไซค์แล้วก็ พวกเนี่ยนะครับ มาเลยเนี่ยสองฝั่งเลยนะครับ สองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็มี นี่ที่ ฟู้ดแพนด้า เนี่ย เนี่ย นี่เดอะมอลล์นะครับมีเยอะเลย นี่ อันนี้เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ เดอะมอลล์ท่าพระ เยอะเลยนี่กำลังมา เดี๋ยวมีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็จะเป็นแท็กซี่อันนี้เดอะมอลล์ท่าพระนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่าอยู่นี่จะงานเด้งไหม แต่ผมวิ่งเข้ามาก็ยังไม่เด้ง นี่ฮะทั้งเส้นเลยเขาให้จอดข้างหน้าได้ โอเคเดี๋ยวผมไปรอ โอ้พี่ได้งานแล้วไปส่งไกลไหมพี่ไปส่งไกลไหมครับ
ไกลชนครับ
โอ้แต่ว่ารถติดมากเลยเส้นนี้ผมมา <laughs> ผมมาจากนู่นน่ะ มาจากลูกค้าสั่งน้ำมาโอ้มาถึงนี่เลย โอ้แต่เยอะมากเลยนะครับ แต่รถเยอะแต่กลับรถยากครับเพราะว่ามันต้องกลับรถไกลเขาทำถนนนะครับถ้าวิ่งเส้นนี้ ถ้าวิ่งอยู่เดอะมอลล์ท่าพระก็ จะยากๆหน่อย โอเค ยังไม่นานเลย ยังไม่เสร็จเลยงานเด้งที่นี่ครับ ร้านโซซอน ไม่ใช่วันซอนนะครับโซซอน โซซอนจะอยู่ข้างในนะครับในสุดเลยติดกับร้าน เอ็ม เค เลยนะครับ นี่ร้าน เอ็ม เค คนรอ อยู่ข้างในเลยในสุดเลย นะครับ ก็พี่ๆ ชาว Delivery นะครับ ที่รออาหารร้านโซซอนก็ต้องเข้ามาข้างในนะครับในสุดเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดู รถวิ่งแก๊ปนะครับ โอ้ตรงนี้ยามาฮ่า ยามาฮ่านะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ สุดๆเลยครับนี่ เอ็กซ์ อี ดี วี อันนี้ เอ็กซ์ อี ดี วี นะครับเจ็ดร้อยซีซี โอ้สุดยอดมาก นี่ครับ เอ็กซ์ อี ดี วี แต่คนก็เยอะนะครับ นี่ที่ สยามมิตรทาวน์ นะครับสยามมิตรทาวน์ สามย่าน ครับสวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดู นะครับ อันนี้ เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ รถขับแก๊ป คันใหญ่มาก ได้งานแล้วใช่ไหมพี่
ฮะ
ได้งานแล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้คันใหญ่มาก เอ็กซ์ เอ ดี วี
กลับบ้านแล้ว
นี่รถพี่เลย พี่วิ่งวิ่งแต่เช้าเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้นี่เจ้าของรถมาแล้วพี่ นี่นะครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี สุดยอดสกูตเตอร์ Honda เลย คันใหญ่มาก วิ่งวันกี่งานครับ
ก็เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆรูทที่นู่นเลย
อืม เนี่ยคันใหญ่มากครับ นี่พี่ๆมาขับแก๊ป เอ็กซ์ อี ดี วี เลยนะไม่ใช่ธรรมดาโอ้เจ็ดร้อยซีซี สุดยอดสกูตเตอร์ นี่พามาดูนะครับว่า รถที่ขับ Grab Food เนี่ย สุดยอดเลย ฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยนะฮะ ฝั่งนี้ก็ X-Max นี่ฮะ เนี่ยฝั่งนี้ก็นี่ฮะ มีแต่คันใหญ่ๆมาก ที่ขับ รถ ฝั่งนี้ก็จะเป็น N-Max N-Max นะครับ N-Max แล้วก็ Yamaha แต่ สะดุดมากก็คือนี่ครับคันนี้เลย เนี่ย ต้องขอถ่ายรูปที่เขาถ่ายหน่อยไลฟ์หน่อย นี่ก็คือ เรียบร้อยซี ว่างมาขับนานหรือยังครับพี่
ครับ
มาขับนานหรือยังครับ
โอ้ยตั้งแต่ ตั้งแต่เมษาครับ
top speed ได้เยอะไหมพี่ ขอถามความรู้หน่อย
ผมขี่ก็ร้อยหกสิบผมก็ปล่อยแล้ว
โอ้ย <laughs> อันนี้ผมไลฟ์ลง YouTube นะพี่
ครับ
ครับช่อง YouTube อันนี้ครับไปแล้ว ไฮไลท์เลยครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี นี่ครับ คนขับแก๊ปไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไปแล้วครับ สุดยอดในฝัน ครับสวัสดีครับ สวัสดีทีมงาน คนสร้างเสียงนะครับสวัสดีสายบันเทิงแล้วก็ สวัสดีชาว Delivery นะครับชาว Grab Food นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ ตอนเย็นก็จะมาสรุป เรื่องวิ่งรถนะฮะ ว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ อันนี้กำลังจะกลับบ้านครับตอนนี้อยู่เส้นราชพฤกษ์อ่ากำลังขึ้นทางต่างระดับ เข้าราชพฤกษ์นะครับ เข้าราชพฤกษ์ ก็วันนี้ออกสายครับทำธุระนิดหน่อย ออกสายครับออกประมาณเกือบสี่โมง แล้วก็ขี่มาวันนี้เข้า เข้าถนนเอกชัย นะครับ มาปุ๊บงานเด้งเลยครับ งานเด้งอยู่ที่ปั๊มปตท ปั๊มปตทนะครับ เค เอฟ ซี กลับไปนู่นนี่ครับคลองสี่วาโอ้ยกลับไปเมืองใหม่ที่ ใกล้กับบ้านผมเลย สิบ ประมาณเกือบสิบกิโล นะครับประมาณแปดกิโลบ้าง จี พี เอส มันจับแปดแปดแปดกิโลหรือ แปดกว่ากว่านะครับ ก็ ไปเสร็จแล้วก็ไม่มีงานตีกลับมานะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆถึง วงแหวน ถึงวงแหวน เส้นวงแหวนกาญจนานะครับ งานเด้งอีกร้านเท็กซัส โอ้โหไอ้นั่นก็รอ เกือบสามสิบนาทีครับเพราะว่ารอไก่ไก่ทอดไม่ทัน บางที ลูกค้าเขาสั่งไม่ได้สั่งเป็นชิ้นนะครับเขาสั่งเป็นชุด ชุดมันก็มีนู่นนี่นั่นบางทีมันไม่ครบครับมันไม่ครบ เวลาสั่งไก่ชุดนี่มันก็จะมี หลายๆชิ้นนะครับ รวมกันหลายๆรสรวมกัน บางทีมันไม่พอนะครับแต่ถ้าสั่งสั่งไก่ชิ้นมันจะง่ายแต่ว่า เอาชิ้นน่องเนี่ยมันก็น่องมันก็มีอย่างเดียวก็ง่ายครับอันนี้ถ้าลูกค้าสั่งเป็นชุด แต่ส่วนมากโปรของ แก๊ปมันจะเป็นชุดนะครับถ้าซื้อเป็นชุดมันถึงจะลดเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงจะเป็นจะเป็นโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าก็เลยสั่งเป็นชุดคราวนี้ บางอย่างมันไม่พอมันทอดไม่ทันมันก็เลยจัดของไม่ได้นะครับก็เสียเวลาไปเยอะ นะครับเสร็จแล้วก็ ปิดแอปเลยครับ เสร็จแล้วก็ปิดแอปเลย วิ่งเข้าสาทรนะวิ่งเข้าสาทร นะครับ งานเด้งกันเรื่อยๆครับอยู่สาแถวสาทรครับ ปัญหาวิ่งแถวสาทรกับ กับไอ แถวบางรัก ข้อเสียอย่างเดียวคือส่วนมากมันจะเป็นงานข้ามฝั่งนะครับส่วนมากจะเป็นงานข้ามฝั่ง ข้ามจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ วันนี้สามเที่ยว เที่ยวสุดท้ายนี่เที่ยวที่สี่ผมไม่กลับไปเลยนะ วิ่งอยู่แถวนี้เลย สามเที่ยวครับวิ่งขนาดหนีไปสามย่าน สามย่านมิตรทาวน์ โอ้ย น้ำสองแก้ว โคอิเตะ มาส่งเนี่ยสี่แยกท่าพระนะครับ สี่แยกท่าพระน้ำสองแก้ว สองร้อยกว่าบาท โอ้โหไกลมาก ก็เลยตีกลับไป รับงานที่ ไปจอดอยู่ เดอะมอลล์ ท่าพระเออก็ได้งาน เข้าไปในแถววุฒากาศก็วนอยู่นั่นนะฮะสองรอบได้สองงานสามงาน ขี่วนไปวนมานะหลง นะครับ ก็ ข้ามไปอีก เสร็จแล้วข้ามไปอีก เด้งกลับมาอีก นะครับ วิ่งก็ไปไป ได้ ข้าวขาหมูเด้งกลับมา ฝั่งธนอีก วิ่งกลับไปอีกเที่ยวสุดท้ายยังได้ชินคันเซ็นกลับมาฝั่งธนอีกโอ้ยผมวิ่งไปเอาของกลับมา ส่วนมากพวก ก็ปัดกันนะครับช่วงเวลาอิน แต่ผมก็รับมาไม่ปัด แล้วก็มาวิ่งอยู่แถวฝั่งธนได้ สองสามเที่ยวเมื่อกี้ก็ได้ข้าวมันไก่เที่ยวสุดท้ายนะครับ เนี่ยก็สรุปให้ฟัง วันนี้ได้ ได้งานสิบเจ็ดงานนะครับ ได้งานสิบเจ็ดงาน ได้เพชรน้อยครับวันนี้วิ่งอยู่ฝั่งธน มันข้ามไปข้ามมามันเสียเวลาครับ ปกติวิ่งยันเวลานี้มันต้องมียี่สิบงาน นะครับ ได้ตังไปเท่าไหร่ได้ยอดงานไม่รวมเพชร วันนี้ได้เจ็ดร้อยกว่าบาทเกือบแปดร้อยนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทเกือบแปดร้อย ก็ค่าเพชรต่างหาก นะครับ ก็สรุปให้ฟัง ข้อเสียคือที่วิ่งอยู่แถวนี้มันชอบข้ามฝั่งนะ โดนข้ามฝั่งเรื่อย ตอนเย็นรถติดครับตอนนี้ปัญหาอย่างเดียวก็คือตอนเย็น นะครับก็คือ หนึ่งน้ำมันมันถูกด้วย หลายท่านก็เอารถส่วนตัวออกมาทำงานครับรถติดครับตอนเย็น ตั้งแต่เจ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับ กว่าจะกว่าจะกว่าจะหมดกว่าจะไม่ติดนี่ก็ ทุ่มอะ ทุ่มทุ่มครึ่งรถยังแน่นถนนอยู่ เส้นสาทรเนี่ยสุดยอดมากเลยคนแอร์จะข้ามฝั่งอยู่สาทร ข้ามไปก็ยากข้ามมาก็ยาก นะครับ เนี่ยครับก็คือความยากลำบากของ มอไซค์ delivery ฮะ